ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับนะครับโทรศัพท์นะครับของ True นะครับ Super 3 นะครับมันกำลังกลับด้านอยู่นะครับฝั่งนี้ ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับดูทีวีได้ต้องใช้เน็ตนะครับแล้วก็ ประกันนะครับ15 เดือน แล้วก็ฟังวิทยุนะครับ MP3 ได้ นี่รองรับครับ รองรับอะไรบ้างนะบลูทูธ ทีวีถ่าย 3G นะครับ แล้วก็ ภาษา4ภาษานะครับ นี่อะไรฟังวิทยุได้นะครับ ก็ราคานะครับ699นะครับก็คือประมาณ700นะครับมันมีหลายรุ่นนะฮะในรุ่นที่3แล้วก็ เผื่อใช้ฉุกเฉินได้ของผมนะครับมันเจ๊งไปก็ใช้เนี่ยไปที่ True ได้นะครับ ถ้าเซเว่นก็ <coughs> บางรุ่นก็มีเซเว่นครับก็คือ600 บาทนะครับแค่เติมเงิน บางทีที่ของ True ของเซเว่นนะครับก็คือ 3,000 กว่าเหลือ600นะครับแค่เติมเงินแค่ ขายแค่400 บาทนะครับแล้วก็บางครั้งก็มีเงินอยู่ข้างในอีก200 บาทนะครับแล้วแต่รุ่นนี้ครับบางทีผมซื้อที่ศูนย์ครับ699แต่ว่าบางทีมันมี โปรต่างๆตามร้าน ที่ตามตลาดนั้นนะครับจะมีโทรศัพท์มาตั้งอยู่เอาโทรศัพท์รุ่นเก่ามาแลกนะครับแล้วก็เพิ่มเงิน200 บาทก็ คุณสามารถโทรได้200 บาทเหมือนกันนะครับแล้วก็คุณก็สามารถที่จะ ได้เครื่องใหม่เหมือนกันแล้วแต่แบบไหนครับบางคนเคยเจอตาม ที่เขาเดินขายนะครับของ True นะครับก็ลักษณะ เอาโทรศัพท์เก่ามาแลกนะครับแล้วก็ได้เติมเงินอีก200 บาทก็คุณสามารถโทรได้200 บาท คุณก็ได้เครื่องใหม่ไปเลยนะครับประมาณเหมือนคล้ายยิ่งแจกนะฮะก็อันนี้ก็โอเคนะครับผมก็ ไม่ได้เจอตามที่ตลาดนัดนะผมก็รีบซื้อมานะก็ใช้งานได้นะครับได้ระดับหนึ่ง พอเครื่องที่โน้ต2ผมก็เจ๊งไปนะก็รอซ่อมอยู่ ก็เอาเนี่ยมาฉุกเฉินได้แล้วเข้าเซเว่นสามารถซื้อโทรศัพท์ที่มันราคา600 บาทก็ได้นะเอามาใช้งานพลางๆก่อนนะครับก็ อยู่ข้างในนะครับมาดูข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดฝานะครับก็จะมีโทรศัพท์นะครับ มาแล้วครับในโทรศัพท์ของเขานะครับ มีแฟลชเรียบร้อยด้วยนะครับโทรศัพท์ดึงออกมาก็ใช้งานได้นะฮะ ครับก็มีตัวเครื่องก็จะมีตัว คู่มือนะครับคู่มือเมนนวลของ True นะครับ นี่ประกัน หลังการขายจาก True นะครับ คู่มือต่างๆในการใช้ นะครับ ก็จะมีหูฟัง อันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือData นะครับ เอาไว้เสียบนะครับเอาไว้เสียบชาร์จแบตนะครับแล้วมีอะแดปเตอร์ คู่มานะครับ นี่อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ของ True นะครับ ก็จะมีหูฟังนะครับ หูฟัง ก็ราคา 600 บาทนะเอาไว้ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคนที่ไม่เน้นการโทรนะเน้นการโทรอย่างเดียวครับ ไม่เน้นเน็ตนะครับ ก็โอเคนะครับ ราคา 699 นะครับ แต่ว่าถ้า ผู้ชมได้ถูกกว่านี้คือไปตามตลาดนัดจะมีของ True มาเดินอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาของเก่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าๆมาแลกได้นะครับ ทุกยี่ห้อแล้วมา เติมเงิน 200 บาทก็สามารถได้เครื่องใหม่ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ด้วยคุณพัสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ